พี่จะเอาขวดไปทิ้งเหรอคะ
ใช่ครับ
หนูขอได้ไหมคะ
เอาเลยไหม ได้เลยได้เลยเอาไปเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ อืมอ่ะพี่หมอหมอแล้วกันนะร้อยหนึ่ง
อืมขอบคุณมากเลยค่ะพี่ สงสารพ่อจัง ทำยังไงจะช่วยแบ่งเบาภาระพ่อได้บ้างเนี่ย พ่อเดี๋ยวหนูมานะ
จะไปไหนอะลูก
เดี๋ยวหนูออกไปซื้อข้าว เดี๋ยวหนูมานะ
ค่ะค่ะ
เฮ้ย คิดออกแล้ว เก็บขวดไปขายดีกว่า จะได้มีรายได้ช่วยพ่อ อืม วันนี้โชคดีจัง มีขวดเยอะเลยอะ รีบเก็บรีบกลับไปหาพ่อดีกว่า อืม ได้ขวดเยอะเลย วันนี้คงมีตังค์ซื้อกับข้าวให้พ่อเยอะแน่เลย เฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้นมีถังขยะด้วย ไปดูดีกว่าเผื่อมีขวด ตรงนี้ไม่มีเลย เดี๋ยวไปดูข้างหน้าดีกว่า พี่จะเอาขวดไปทิ้งเหรอคะ
ใช่ครับ
หนูขอได้ไหมคะ
เอาเลยไหม ได้เลยได้เลยเอาไปเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ดีใจจัง เมื่อกี้พี่เขาให้ขวดมาตั้งสามใบแน่ คนสมัยนี้ยังมีอยู่เนาะ คนที่มีน้ำใจกับเราอะดูสิเราอะมอมแมมขนาดเนี้ย แต่พี่เขาไม่ได้รังเกียจเราเลย ข้างหน้าจะมีขวดอีกเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองเดินไปดูดีกว่า ป่านนี้พ่อจะรอเราหรือเปล่าเนี่ย ออกมาตั้งนานละ เฮ้ย น้าคนนั้นถือขวดถุงเบ้อเริ่มเลย ไปขอซื้อดีกว่า น้าคะ น้าจะเอาขวดไปทิ้งเหรอคะ หนูขอซื้อได้ไหม
ใช่ หนูจะเอาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าน้าให้เลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว ขวดก็ได้เยอะแล้วด้วย เอาไปขายแล้วรีบไปซื้อกับข้าวให้พ่อดีกว่า พี่คะ หนูเอาของเก่ามาขายค่ะ นี่เป็นขวดน้ำ
อืมอ่ะพี่หมอหมอแล้วกันนะร้อยหนึ่ง
อืมขอบคุณมากเลยค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ดีใจจังเลยอะขายของเก่าได้ตั้งหนึ่งร้อย มีตังค์ไปซื้อข้าวให้พ่อแล้วอ่ะ พ่อ หนูซื้อกับข้าวมาด้วย ไปกินข้าวกันค่ะ
อ่าค่ะค่ะไปลูกไปไปกินข้าวกันไปลูกไป
น้าคนนั้นถือหนึ่งหนึ่งสองสาม
ใช่ หนูจะเอาเหรอ เดี๋ยวแม่ให้เลย
น้าให้เลย